สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับผมบาวาที่พระพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยังอยู่ที่อีกหนึ่งคอกที่ อี พี ที่แล้วนะครับผมงัวทองเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ของคอกนี่เพิ่นเอาออกมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮ้าครับพี่น้องนะครับผมสวยๆเลยมื้อนี้คือผลผลิตจากคอกเพิ่นที่ผมเกริ่นได้ อี พี ที่แล้วว่าให้ลูกดีให้ลูกงามสมที่ผมเว้าอีหลีบ่ อี พี ที่แล้วนะครับเอาไปหางัวสาว อี พี นี้อย่าพลาดครับพี่น้องไปหางัวสาวรุ่นยานม งบประมาณบ่หลายพี่น้องกับพ่อสิได้หลายโตพ่อไปได้ไปตั้งคอกตั้งฟาร์มครับพี่น้อง เอานะครับทักทายกับเจ้าของของเพิ่นเจ้าน้อยครับผมก่อนไปรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อี พี ที่สองแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
อี พี นี้จะเป็นผลผลิตจากคอกนะครับผมเป็นลูกคอกทุกโต
ลูกเขาลูกโตครับ
นะครับมื้อนี้มีสามโตแต่ว่าที่เห็นซีก็คือมีเลือดลอยตัวนึงเป็นอ่าเพิ่นก็เก็บไว้ทาไปต่อยอดพันธุกรรมเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่าเป็นเลือดลอยของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นความฝันของทุกคอกกันละมีเลือดลอยก็อยากเก็บพัฒนาเบิ่งนะครับลูกผสมมีนะครับหรือว่าเลือดลอยมีหลายนะนะคนอาจจะแบ่งก็ได้
คลิปหน้าอาจจะมีแบงเงินลอยครับ
นะครับ เอานะครับผมมีหลายตัวในคอกนี่นะครับผมตัวไม่ได้ออกกล้องนะครับเอาฝากเบอร์โทรไปต้นคลิปได้ไหมคือเก้าครับผม
อ่าศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ
ครับผมเอานะครับ add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับ
อ่าทั้งโทรทั้งไลน์เลยครับพี่น้อง Facebook เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เรียนเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้ Facebook ไว้
ที่อยู่กับอ่าบ้านคำเก้าตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
ครับผม ครับผมกายุใกล้ๆกับสีสุขฟาร์มนี่แหละพี่น้องมาขอกน้องเพิ่นก็ไปเยี่ยมแวะไปเบิ่งง่วงงามสีสุขน้ำก็ได้ครับพี่น้องนะครับมาก็ได้เยี่ยมไปชมของดีทั้งกุดชุ่มนะครับหลายท่านก็จะรู้จักดีนะครับผมเอามาเบิ่งตัวแรกที่เพิ่นสีแบ่งก่อนครับพี่น้องตัวนี้หลายท่านว่าอุ้ยคืองามแต่ตัวนี้นะครับแม่นเลือดลอยอยู่บ่นะครับตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้เป็นลูกผสมพี่น้องให้เบิ่งถ่ายก่อนพี่น้องโอ้ยเบิ่ง
ครับ ท้ายกว้างหลังกว้างกว้างแห้งครับตัวนี้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเส้นหลังเนี่ยเบิ่งนะครับเป็นงัวสาวนะครับผมรุ่นยานมจักเดือนแล้วอายุตอนนี้
ประมาณปีนิดๆครับ ปีหนึ่งแหละปีหนึ่งพอดี
อ้าว เขาขวบปีพอดีเนาะ
ครับ
นะครับ คอกนี่เพิ่นนิยมใส่พอนอกดีๆนะพี่น้องนะครับผมเอาตัวนี้เอาฟังพันธุกรรมเขาจักหน่อยแม่แม่เขาเป็น
อ่า ลูกหาสองศูนย์ครับ
แม่เป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
ครับ
นะครับผม
คลิปพวกขันแหละ
เอานะครับตัวเมื่อกี้นะครับเนาะอ่าตัว
ครับ
อี พี ที่ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วที่เป็นตัวแรกเลยนะครับผมพี่สาวเขากับตัวทองนะครับทัดจากแม่นะครับอันนี้คือน้องลามูเลยน้องลามูเลยครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
ให้ลูกปีละตัวครับ สี่สามห้าครับ
Intention สี่สามห้า นะครับผมอายุหนึ่งปีนะครับ Intention สี่สามห้าอายุหนึ่งปีพี่น้อง
ครับ
เอาเบิ้งแต่เนื้อไทยเบิ้งแต่เหลี่ยมตัวเขาพี่น้องก็
เลิก นะเลิกครับ
เอาหนาบึกเลยครับพี่น้องนะครับ
หัวสันหนาสันดีครับงวดตัวนี้
นี่ครับเอานะครับต้นคลิปเพิ่นยืนยกใหญ่ย่างงามเลยพี่น้องเถือกเถือกไม่เกาเข้าไปนะครับผมก้มแล้วเอาสวยๆเลยเบิ้งครับ นี่ครับลูกสี่สามหาเอาฟังราคาเปิดได้บัดที่นี่ลูกคอกแบบนี้แบ่งพี่แบ่งน้องเข้าผู้อยากได้ไปเลี้ยงอยากไปต่อพันธุกรรมจากวิ่งงามๆแบบนี้เปิดไว้หลายไปไหนครับน้อง
เปิดไปสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทเนาะ
เอฟ หนึ่ง
เอา เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเพชรดีกรีส่งจดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใบกลับมา
ปรับรอประมาณอีกสองอาทิตย์ครับ
อ่าสองอาทิตย์ใบมาเนาะอีกสองอาทิตย์ใบมาครับพี่น้องตัวนี้เป็น
แม่นครับคิดว่า
เอฟ หนึ่ง นะครับเป็นลูกผสม เอฟ หนึ่ง นะครับลูก Intention สี่ส สามห้า แม่เขาเป็น เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับอุ้ยพี่น้องขวบปีนะครับงัวขวบปีเบิ้งใหญ่เบิ้งหนางามปะนี่
ครับ
เอานะครับผมเปิดไว้ที่
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอาตัวแรกผ่านไปเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่สองครับพี่น้องมาที่นี่นะครับเดี๋ยวไปชมตัวที่สองนะครับ พี่น้องเบิ้งเพิ่น เบิ้งไทยครับพี่น้องนะครับ เอานะครับตัวที่สองนะครับเอาเบิ้งตัวนี้ก็ได้ครับตัวที่สอง นะครับเบิ้งตัวนี้ก็ได้
ตัวตัวตัวนี้บ่ได้เปิดครับมันยังอยากจอยอยู่
เอาตัวนี้อยากจอยเนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันแม่มันตายนะครับก็เลยบ่เปิดดีกว่า
นะครับ เอานะครับเอาตัวที่สองคือ
เอาตัวนี้กันเลยครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของอ่าแม่ที่เป็น เอฟ หนึ่ง Corona Red เนาะ
เอฟ หนึ่ง ไหม ครับ
เอา เอฟ หนึ่ง Corona Red ที่ผมบอกว่าลูกแดงอ่าผมมีแป้วครับพี่น้องเบิ้งนะครับ เบิ้งเม็ดสีพี่น้อง ตัวนี้ แม่เป็น Corona Red เอฟ หนึ่งนะครับตัวที่พ่อทองใน
ครับ
อี พี ที่แล้วนะครับอันนี้คือลูกสาวของเขานะครับลูกสาวของเขา เอาเป็นลูกของพ่อใดครับตัวนี้
เอาออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดครับพี่น้องสายพันธุกรรมแม่เป็น Corona Red พี่น้องเบิ้งเลี่ยมเบิ้งขอขากระดูกดี
กระดูกครับ ชีสดี
นี่ครับชีดดี
ตะนอกใหญ่
ถือว่าหนอกใหญ่กว่าทุกโตเลยพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ้งหนอกเขานะครับใหญ่กว่าทุกโต เอานะครับเอาไล่ยางให้เบิ้งจังหน่อยออกมา กว้างๆจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่กัน
อู้พี่น้องเบิ้งนะ เบิ้งลูกอินชันซีสามห้าพี่น้องเอาตัวนี้ลูกอ่านะครับ
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่พี่น้องเบิ้งนะครับเอา จัดท่าสวยๆจิ้มขาให้เบิ้งจังหน่อยนะนะครับ เบิ้งครับพี่น้อง เอาใครอยากได้งามๆแบบนี้พี่น้องนอกที่ดีสีจัดๆนะครับตัวนี้พันธุกรรมเด็ดๆเลยโคโรนาเรด อ่า
บวกออกฟอร์ด
บวกออกฟอร์ดเปิดไว้ที่
อ่าเปิดไป อ่าสักบันครับ
ซ้ำกันเนาะ
เพราะว่าตัวนี้ เอฟ สอง นะ
อ่าสี่หมื่นกับอีก
เก้าพันบาท
เก้าพันบาทครับพี่น้องเอาตัวนั้น เอฟ หนึ่ง Intention สี่สามห้า สี่หมื่นเก้าตัวนี้ลูกออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ตัวนี้ได้ เอฟ สอง นะครับ
ตอนนี้อายุบ้านหลายเลยครับอายุแค่ประมาณหกเจ็ดเดือน
อ่า อ่าประมาณเจ็ดเดือน
ครับ
นะครับโอ้โหมาดีครับพี่น้อง
แต่ว่าไงไง
เจ็ดเดือนนะครับใหญ่โอ้พี่น้องแม่เป็นโคโรนาเรด
น่าจะโค้งสร้างไงแห้งครับ
เอานะครับ
คอขา ฉีด
ไผกำลังหาให้ฝากตัดสินใจด้วยครับพี่น้องสิเอาคูนี่ไปอยู่น้ำกันเลยก็ได้ครับพี่น้องเป็นง้อน้อยเลี้ยงใส่กันมานะครับอยู่น้ำกันได้นะครับพี่น้องถือเงินมาบ่หอดแสนพี่น้องบ่หอดแสนได้พันธุกรรมดีๆสิไปเลี้ยงได้ง้อสองตัวไปเลี้ยงนะครับเอาสุดคุ้มครับพี่น้องนะครับผู้อยากจะได้ไปเลี้ยงเผลอๆก็สิได้อีกหลายตัวแล้วมาหอดคอกเพิ่นนะครับเอาสองตัวผ่านไปมีอีกบ่ตัวสีแบงเอาเอาตัวเอาตัวบ่ใส่ค่อย
ตะหนอกครับ
เอาตัวบ่ค่อยนั่นเอามา พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องว่าอ่าลองบอกราคามากันนะก็ได้เห็นแล้วก็ให้ถ้าอยากได้ทั้งสามตัวไปเลยนี่เอาไล่ออกมาให้เบิ่งจังหน่อยนะครับ เอาถ้าพี่น้องว่าเห็นแล้วนะครับเลี้ยงงัวดีนะครับงัวเพิ่นพันธุกรรมดีนะครับเลี้ยงได้ดีพร้อมนะครับ ตัวนี้แม่เขาอ่าอาจจะให้นมมาเต็มที่เพราะว่าอ่า
เสียครับ เสียครับ
นะครับเสียชีวิตก่อนเนาะ
แมน
นะครับเสียชีวิตก่อนก็เลยอาจจะบ่เต็มซ้ำมูแต่ว่าผมให้เบิ่งกระดูกก่อนพี่น้อง
อันนี้ก็ลูกซี่ตั้งหมากันครับ
ลูกสาวของ Intention สี่สามห้าตอนนี้จักเดือนแล้วน้องอายุ
อายุ อ่าประมาณสิบสิบสิบเอ็ดเดือนครับ
อ่าถึงประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเดือนเนาะ
แม่นครับ
แม่เขาเป็นสายไหน
แม่เขาเป็นลูก สี่สามสามครับ
อ่าเป็นลูกของ
เอส เค สี่สามสาม
เอส เค สี่สามสาม นี่ครับเอาเบิ้งคลิปหูเบิ้งขอบดำขอบโบดตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง จดเรียบร้อย
ครับ
เอาใครพี่น้องมักน้ำห้าอยากได้น้ำนี่บอกราคาไปให้ฟังจะน้อยนะ เปิดไปเท่าไหร่ก่อน
<laughs> เท่าไหร่พอเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอา
เอาสามสามหมื่นเก้าครับเอ่ะ
สามหมื่นเก้าเนาะสามหมื่นเก้ามาต่อเอากับพี่น้อง
เพราะว่าค่าน้ำเชื่อค่าสมกับเป็นหมื่นแล้วรวม
เอานะครับนี่ครับผมลูกสาวของอินเทนชัน สี่ สาม ห้าอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเชื่ออินเทนชัน สี่ สาม ห้าแยกเพศนี่ร้อยละ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย คนเด้อครับพี่น้อง หกพัน
ตัว
ถึง หกพันห้าร้อย คนละครับพี่น้อง
ตัวนี้ถ้าใหญ่มากกับว่าต่างกันนะครับเพราะว่ามันพันธุกรรมมันได้มันแค่น้ำเลี้ยงมันมาถึงคือเพราะว่าน้ำนมบ่มี
ครับผมเอาดึงทั้งหน้าคนออกมาเบิ่งได้หน่อยนะนะครับ นี่ครับเดือนกว่าๆแม่ป่วยครับพี่น้องก็เลยเสียไปแม่เพิ่นก็ว่าประคบประงมปันลูกป้อนนมมาจนว่าใหญ่ปานนี้ครับพี่น้องแต่ผมให้เบิ่งกระดูกกระเดี่ยวพี่น้องว่าอุ้ยเอามาเลี้ยงมาสิงามมันสิใหญ่ให้บ่ผมบอกเลยว่าตัวนี้กับบ่แพ้เอื้อยสองตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องบ่ได้แพ้กันเลยนะครับบ่ได้แพ้กันเลยเบิ่งครับเบิ่งเหลี่ยมตนเหลี่ยมตัว
ใหญ่แน่นอนครับ
สามหมื่นเก้าให้เฝ้าโทรมาครับพี่น้องคันขี่รถมาเบิ่งหอดหอดคอกได้ผมว่ามาเห็นแล้วผมว่านี้บ่ออกครับ นะครับเอาเดี๋ยวให้เพิ่นดึงเลือดลอยมาให้เบิ่งหลายท่านว่าเพิ่นมีเลือดลอยที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เปิดนี่เพิ่นคือหวงแท้มันก็ลีดีแท้นะครับผม <laughs> เอาออกมาโชว์กันนะจังน้อยนะครับผมเอา
นั่นแหละ เอาไหม
นะครับสวยๆนะครับนี่ครับ ไปเร็วหนูเร็วไปเร็วไปเร็วหนูไป นี่ครับเบอร์สิบหกครับพี่น้อง แม่เขาเป็นอ่างัวผ่านสนามประกวดมาเนาะเออแม่เป็นงัวผ่านสนามประกวดมาครับพี่น้องนะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ
บ่บ่บ่
เอานะครับแม่เป็นสายใดของผมแม่เพิ่น
เอ่อแม่เป็นลูกร่อนโคหาสามเก่าครับ
แม่เป็นลูกสาวของโลนโคห้าสามเก้านะครับผมเป็นเลือดลอยอยู่ในคอกครับพี่น้องแม่เขาได้มาตั้งแต่สนามประกวดอยู่บุรีรัมย์เนาะ
แมนครับแมน
ก็คือเป็นแม่บอกเอามาตั้งเข้าตั้งหลักเลยนะครับตอนนี้อายุจักเดือนแล้ว
ครับ อ่า ประมาณสิบเดือนครับสิบเดือนขึ้น
อ่าสิบเดือนถึงสิบเอ็ดเดือนนะครับตัวนี้ลูกอีนิชันซีสามหาพี่น้องผมให้เบิ้งล่องล่องหลังเพิ่นนะครับเบิ้งล่องหลังนี่คือความแตกต่างเลือดลอยเลี้ยงใส่กับลูกผสมนะครับอายุซ้ำกันแต่ว่าความใหญ่ต่างกันเด้อพี่น้องความใหญ่นะครับกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างต่างกันอายุซ้ำกันกับอินเทชันซีสามหาเนาะโตเป็นลูกผสม
ครับ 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 แมนครับ
เอฟ หนึ่ง เนาะ
อ่าเป็นเป็นน้องอีกครับเป็นน้องอีกประมาณเดือนสองเดือน
เดือนถึงสองเดือนเลยซ้ำ
แมน
นะครับแต่ว่าความใหญ่พี่น้องนะครับเบิ้งเทียบกับสาวตัวออกฟอร์ดครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
คือ คือมันมันใหญ่แหละมันแบบใหญ่แบบไปเรื่อยๆครับเลือดลอยมันบ่เป็นว่า ใหญ่ละเอ่อมันจะสะดุดนะมันใหญ่แบบใหญ่ทีละนิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
มันก็ขึ้นเร็วเนาะ
แมนมันขึ้นเร็วครับ
ก็คือเฮาไปกินเขา น้ำกันกับฝรั่งตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยพี่น้องมันก็มีความแตกต่างกัน <laughs> ความสูงใหญ่ความนะครับแตกต่างของพันธุกรรมนะครับหลายท่านก็ยังมีข้อสงสัยในเรื่องของว่าเป็นยังต้องไปเลี้ยงเลือดลอยคือไปเลี้ยงลูกผสมบ้านเฮานะครับผมกานี่คือสิ่งที่แตกต่างนี่ก็ถือแม่บอก ในอนาคตเพิ่นก็สิเลี้ยงไว้เป็นแม่บอกกันล่ะพี่น้อง
แมนครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นลูกรักเพิ่นเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆเพื่อเพื่อเอาเข้าสนามประกวดกันยังได้ครับพี่น้องนี่ให้เบิ้งเดี๋ยวให้เพิ่นยืนงามๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้อง พูดแล้วนะครับเอาใครสนใจอ่ามักลูกผสมที่เพิ่นแบ่งก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาฝากเบอร์ไปท้ายคลิปจักหน่อยนะฮะพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ
ครับผม เอานะครับฝากผู้เลี้ยงงัวกระแสช่วงนี้จักหน่อยนะผู้เลี้ยงหลายๆแบบนี้เลี้ยงได้งามขนาดนี้มันต้องประกอบด้วยอีหยังเนี่ยจังสิได้งามขนาดนี้แล้วก็ได้เลี้ยงได้อยู่ได้ได้หลายท่านว่ายังอ้วนมันอยู่บ่ได้กระแสงัวช่วงนี้
ก็หลักๆครับก็เน้น ต้นประหยัดต้นทุนนะครับกับอาหารกับเน้นราคาถูกครับแต่ว่าผมก็ให้กินนะมือละมือละกิโล
ครับผม ครับ
ทุกทุกตัว
ครับผม ครับผม
เฉลี่ยแล้วก็มีแปลงหญ้า
อ่าแปลงหญ้า
แม่นครับ
ครับผม
แล้วก็มีแปลงปล่อยตลอดคือยุคง่อยนี่แทบจะไม่ได้ขังเลย
ครับ
ก็คือเขาปล่อยตลอดเวลาแค่เอาเขาแค่คอกแค่ตอนเย็น
ครับผม อ่า
ก็คือเขาเขาพยายามลดต้นทุนให้ได้หลายที่สุดครับ
ครับผมหน้าเฮาก็จะเสียพื้นที่จักหน่อยเนาะแต่ว่าเฮาก็หักในการเลี้ยงงัวงัวเฮาต้องได้ออกนะพี่น้องมันว่าเลี้ยงแม้ทางก็เลี้ยงขังว่ามันเลี้ยงหมูนะครับบ่แม่นครับพี่น้องต้องได้ปล่อยคือเขาก็สิผสมง่ายเนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นแม่นครับ
ผสมง่ายเป็นสัตว์ได้ชัดเจนนะครับเอามักอยากได้
ต้นต้นต้นทุนต่อเดือนนี่ประมาณบ่เกินเดือนละสี่พันบาท
ครับผม
<laughs> งวดสิบตัว
อ่างัวสิบกว่าตัวครับพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจอยากจะได้งามๆแบบนี้ไปเลี้ยงกับฝากไว้อินคอดึงฟาร์มนะครับเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ
add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผม
อ่ามาเยี่ยมมาชมตัวจริงบ้านได้ก็ครับ
บ้านคำเก้า อำเภอกุดชุม ยังไม่กันได้บ้างครับ
ครับผม อ้าวบ้านบ้านคำเก้านะครับผมอำเภอกุดชุมนะครับจังหวัด
ยโสธรครับ
ยโสธรครับพี่น้องเอ้าสวยๆแบบนี้จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับผมเอานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับบรรยากาศคอกฟาร์มเพิ่นเอาสวยๆนะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับผมเอานะครับผมทักทายพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ